มาวันนี้เราจะมาทำกาแฟดำBlack Red River Soda นี่ส่วนผสมนะครับเราก็จะมีกาแฟดำ ทำแบบคล้ายๆกาแฟสด เราก็จะใช้ น้ำ3 ออน 3 ออน เราจะทำเป็น black ก่อน ใช้น้ำ3 ออน 1 ออน ทำกาแฟดำก่อนนะ2 ออน 3 ออน เสร็จแล้วเราก็จะใส่กาแฟอีก ไป ใส่กาแฟ 1 ช้อนพูนๆเลยนะครับ black แล้วก็ใครชอบเข้มก็ใส่เข้มใครไม่เข้มก็ใส่ช้อนเดียวนี่ใส่ประมาณช้อนครึ่งแล้วก็โคลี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  มันก็จะเป็น black coffee ร้อน black coffee ร้อนนะมันก็จะได้แบบนี้ black coffee ร้อน ถ้าเป็นกาแฟสดเราก็จะดึงกาแฟออกมาจาก เครื่องนะครับ3 ออน หรือไม่ก็ ดึงช็อตเอสเปรสโซ่ มา1ช็อต มันก็จะได้ อันนี้เราไม่มีแล้วผสมน้ำอีก2 ออนก็เป็น3 ออนหรือจะ ทำเป็นเอสเปรสโซ่โซดาเลมอนก็ได้ครับแต่นี่จะทำ เป็น black coffee lemon เสร็จแล้วเราก็เนี่ยนะครับเตรียม ตัวนี้ ครับหรือใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ไปเลย ใน ใส่นี้ไป3 ออน 1โซดาเลมอน 2ไม่ครับใส่ไป4 ออน 3 4ครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำแข็งปกติเราจะใช้น้ำแข็ง เล็กหลอดเล็กนะครับแต่นี่เรามีน้ำแข็งหลอดใหญ่ซึ่งมันเหลือจากทางวัดวันนี้ทางวัดมีบุญกุ้มข้าวนะ กุ้มข้าว มันมีน้ำแข็งหลอดใหญ่นะครับเราก็เลยใช้น้ำแข็งหลอดใหญ่แทน หรือเราก็ใช้ น้ำแข็งมุ่นก็ได้นะถ้าเราชอบ แต่ในที่นี้ข้าพเจ้าก็จะใช้น้ำแข็งหลอดใหญ่ แต่ถ้ามีน้ำแข็งหลอดเล็กก็ใช้น้ำแข็งหลอดเล็กนะครับ มันก็จะละมุน หวานจนนุ่นวุ่นติดริ้นติดฟัน โอเค เสร็จแล้ว นะครับ เราก็ค่อยๆเท อย่าให้มันหกนะครับ กลัวมันหก ทำไงดีครับ ถ้ามันมีเหยือกก็ดีนะครับ ไม่เอา เอานี่ดีกว่า เอานี่ตวงครับใส่ไป ค่อยๆเทลงไปครับ โอ้เหีย นี่ ปกติมันจะเป็นชั้น เข้ากันกลึบเลยครับ นี่ครับ Black Lemons มา ชิมกันเลย ปกติมันจะเป็นชั้น โคเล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  ชิมเลย ว้าว สุด ได้ครับ รสชาติก็จะเป็นออกเลมอน หวานหวาน ขมขม เปรี้ยวๆ สุด ลองทำดู ไป